สำหรับ ราคา 20,000 นะอย่าไปคาดหวังเลยว่าจะได้แบบโอ้โหงานเก่า 90 คุ้มไหมเนี่ย 20,000 ป้ายสีนี้นะ กลับมาอีกแล้วนะครับกับการตัดกระสอบ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะ3กระสอบนี้ สั่งเพื่อนมานะข้อมูลต่างๆนะฮะคือเพื่อนไม่ได้พูดอะไรเลย สั่งมาอย่างเดียวนะฮะกระสอบนี้ฮะก็ประมาณ 20,000 นิดๆมีทอนเพื่อนบอกว่า ป้ายเนี้ยดีหมด200 ตัวนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะพี่นิวยังไม่เคยเปิด อยากจะมาเป็นแนวทางให้กับทุกคนเลยกัน ก่อนตัดกระสอบนะฮะเดี๋ยวก็ชามาดู
ตัวปะหน้ากระสอบ
ว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า ดีไม่ดี ร่วงเกลือปัง ขนาดไหน ลูกนี้จากมา ตัดกระสอบกันเลย เสียงแน่นมากมาตัดครั้งนี้เดี๋ยวพี่นิวก็จะอาจจะ มาแยกให้ดูนะฮะว่างานหัว หลักมีกี่ตัวเนาะหัวรองมีกี่ตัวงานขายแล้วก็น้ำสองน้ำสามมีกี่ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเอ๊ะตัวเนี้ยคืออะไร น่าจะเป็นวงหรือเปล่าเหมือนเดิมนะฮะพี่นิวก็จะใช้โทรศัพท์นี่แหละก็จะมีระบบเป็นพวก Google Lens นะฮะ หรือใช้ Pinterest ก็ได้นะฮะคือ เราต้องถ่ายรูปก่อนเมื่อถ่ายรูปเสร็จละโทรศัพท์ของ Samsung อ่ะมันก็จะมีระบบเช็คด้วยการกดค้าง แล้วก็ให้วง ข้อมูลขึ้นมาแล้วเห็นเปล่า เป็นเสื้อ วงวีเซอร์นะฮะ นี่ป่ะข้อมูล คือสามารถที่จะ กดเข้าไปดูได้นะว่าเอ๊ะวงวีเซอร์คือวงอะไร วง Alternative Rock นะฮะของประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้ก็คือเป็น เสื้อวงนะฮะแต่ว่า เรื่องราคาล่ะเท่าไหร่ ก็สามารถดูได้ราคาเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ย เข้าไปดูได้เพราะว่าเขาก็จะมีหลายแบบข้อมูลเลย อุ้ย ราคา130เหรียญ130เหรียญคูณ35ตัวนี้ตกนะฮะที่เขาขายตามแบบ ต่างประเทศก็คือขายในราคาอยู่ที่ 4,500 บาททุกคนสามารถที่จะ หารครึ่งหรืออาจจะ ลดไปเลย 60% แล้วแต่ว่าอย่าลืมอันเนี้ยพี่นิวว่ามันเป็น ไซส์ M ราคาก็อาจจะสู้ไซส์ L หรือ XL ไม่ได้เพราะฉะนั้น ก็ 4,550 อาจจะขายได้ ไม่ต่ำกว่า 1,500 Billie Eilish นะฮะ แมงมุม แต่ออกเป็นแบบไซส์ S นะได้แล้วนะฮะสองตัวงานหัว อ้าว เลยละฮาโลวีน อันนี้พี่นิวถือว่าขอเป็นงานทั่วไป เขาเรียกว่าลาย one point นะฮะ ข้างหน้าเล็ก แล้วก็มีลายหลัง อุ้ยเนี่ยดูดิ เนี่ยนะ คือลายดีอ่ะ แต่ออกแบบไซส์เล็กอ่ะ จะไปขายใครอ่ะ แทนที่จะขายตัวเนี้ย ได้200กว่า ไซส์ S ก็ลายสวยนะ ก็ต้องขายแบบหลักประมาณ150เนี่ย อุ้ยมีแขนยาวออกมาด้วยนะ อ๋ออุ้ยคุณพ่อ งาน feel คล้ายๆกับฮาร์เลย์เป็นป้ายบินนะคะตัวนี้ เอาสวยนะ งาน feel souvenir นะฮะ เป็นงานเก่านะฮะวินเทจนะตัวนี้ เป็นงาน souvenir งานของโตลอนโตแคนาดา ลายสวยๆ ดูดีออกเป็นไซส์ S หมดเลยอ่ะ อันนี้นะ อุ้ย งานตัวนี้ขายกับ อันนี้ถือว่าเป็นงานวินเทจแล้วนะ ป้าย Screen Star อันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน feel art feel งาน art เฮ้ยดูดิ หางไปเลยจ้า อะไรอะเดชโรลายนี้ไม่เคยเห็นนะ ส่วนใหญ่ก็ลายนี้คือจะเห็นเป็นแบบนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าเนอะแต่อันนี้เป็นลาย อีกลายหนึ่งเป็นฟอนต์มินิมอลแต่ทำไมแบบออกไซส์เล็กอ่ะ โอ้ยเบื่อ แบรนด์โอเกร่ฮะสเก็ตสเก็ตคือลายสวยเยอะมากเลยอ่ะ แต่ไซส์ดูดิ ไซส์ S Star Wars Parody ฮะ ไซส์ S อีกละ ไซส์ก็เป็นไซส์ S S เยอะมาก อันนี้เป็นศิลปินนะฮะนี่ศิลปิน แต่เป็นเขามาเป็นว่าเป็นการ์ตูน S อีกแล้วอ่ะ S เยอะมาก S เนี่ยลายอะไรก็มีลายแบบเฉยๆแต่ออกไซส์ใหญ่ ลายสวยๆกับออกไซส์เล็ก ดูสิก็เปื้อนไฮเตอร์นะ ดูดิ ลายสวยมาก อุ้ย Carhartt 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 ไซส์ M อ่ะ สีพื้น แต่ว่าสีพื้นถือว่าเป็นงานเก่านะฮะ ป้ายดีด้วย ป้ายเห็นนะสีพื้นออก ถ้าสังเกตได้คือออกประมาณ3-4ตัวละ โคลัมเบียไซส์ S S เยอะมาก ทุกคนสองตัวนี้มีรุ้นนะจ๊ะ สีดำก่อนหนึ่งสองสามฮาเล่ เรียบเรียบอะเรียบเรียบแต่ก็ได้นะอาจจะ400 500เฮ้ย อะไร Rolling Stone ไซส์ S นี่ไหม ลายสวยๆนะก็ออก S S เยอะมากอะ งาน feel art เสื้อเด็กเหรอว่า งาน art งานเก่านะฮะ งาน art ฮาเล่จะฮาเล่ M กันโลเสื้อกล้ามไซส์ S อีกแล้วอ่ะ SS ดูดิ ลายสวยเนาะแต่ไซส์ S Rolling Stone ไซส์ S เป็นซาร่าฮะ ตัวนี้อ่ะ บอกเป็นความรู้นะ อันนี้คือของแท้นะ แต่อันเนี้ยเขาไปซาร่าไปซื้อลิขสิทธิ์นะของ Rolling Stone มา collab นะ ในช็อปตัวนี้อาจจะขายประมาณแบบ500 up เกือบแบบเกือบพัน เอ้า ฮาเล่ ไซส์ S อีกละ ดูดิ ลายสวยมากอะแต่เป็นไซส์ S เนี่ยแหละ เป็นความเสี่ยงเนาะในการแบบซื้อกระสอบมา คือลายสวยแต่ออกไซส์เล็ก ลายไม่สวยกับออกไซส์ใหญ่ อันนี้ก็ลายดีนะ ไซส์ S อีกละ อีกแล้วอะเสื้อเด็ก เนี่ยดูดิ เป็นไซส์เล็ก แล้วงานก็แตกด้วยนะ ดูดิ เกลือ S อีกแล้วฮะ ไม่ได้เลยอะมีแต่ S ทุกคน มันขาย มีทุกกระสอบลายนี้อุ้ยลายดราก้อนบอลXXL ก็สวยอยู่อ่ะ ได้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 อุ้ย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 ไปเชอไปเชอ เอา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  ก็ได้อยู่นะ เออ ไซส์ M ไซส์ M ไซส์ L XL อ่ะ ก็มีสิทธิ์ พัน up นะฮะ แต่อันเนี้ยก็อาจจะอยู่พันต้นต้นอะไรเงี้ย มีแต่ S กับ M บ้าไปแล้ว ไซส์อะไรอ่ะ เสื้อเด็กอ่ะ เสื้อเด็กไซส์ L อ่ะแต่ก็ ใส่ crop ใส่เป็นเสื้อ crop นะจ๊ะ พี่นิวว่านะตอนนี้ของมันเริ่มขาด ไซส์ดีๆ สวยๆอ่ะ ไซส์ใหญ่ๆอ่ะ คือไม่มีแล้วล่ะ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวต้องไปซักฮะ มันก็จะสวยขึ้นนะ ผ้ามันก็จะเรียบขึ้น Camel เก่างานเก่างานออกเหลือแค่นี้ เดฟเดฟเดฟ มินิมอล การ์ตูนนารูโตะ คันทรีคันทรี หัวโดดไม่มีนะฮะ ก็เป็นหัวรอง บิโช พิงปอยมัดย้อม สภาพเสื้อดูดิ feel อารมณ์พักกัดนะฮะวิสนีย์ฮูสตัน โอเค งานใหม่ เดี๋ยวไปแช่ไฮเตอร์หน่อยนะ ก็สวยกริบ งานเก่าอ่ะจ๊ะ งานขายทั่วไปเลยนะ โอเค งานใหม่ก็ลายดี นารูโตะ นารูโตะแขนยาว อะไรอะ Falling Stone <laughs> เสื้อล้อเลียนขอตีเป็นหางแล้วกัน TLC ก็ถือว่าวงช้าวง มีทุกบ้านนะฮะ
นัสคา สวยสวย
โอ้โห 3XL เว้ย ลายสวยดีนะ อุ้ยลายอนิเมะอนิเมะอันนี้ก็จะเป็น รวมคอตก สเก็ตฮะสเก็ตฮะ เอาสิฮะ ลายดีนะลายดีนะจ๊ะ อะไรอะ นัสคา
อยู่สวยอยู่สวยอยู่
ไม่แย่ก็ไม่แย่ แต่ก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดี กับราคา 20,000 พี่นิวว่าก็ถือว่า ก็ได้อยู่นะ อุ้ย อุ้ยปิกัสโซ แต่เป็นงานป้ายปั๊มคอนะจ๊ะ อู้เอ้ยลายสวย เหลือแค่นี้แหละอ้าว ต้องมีทุกบ้านนะจ๊ะ อันนี้คือตัวปะอีกด้านหนึ่งนะ ขอ search หน่อยนะ search มาแล้วนะฮะเสื้อตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อ วงดนตรี นี่นะฮะก็เข้าไปอ่านดูได้นะอันนี้ก็เป็นการเช็ค แบบง่ายๆนะฮะแต่เรื่องราคาเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าตัวนี้จะขายได้เท่าไหร่ เป็นไซส์ M สวยอยู่นะ เซรีน่า เหลือ2ตัวจบเรียบร้อย เหมา ก็สวยอยู่ตัวนี้นะ เปิดครบเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมา สรุปให้ฟังนะ ตรงนี้10ตัวนะ ประมาณ 10 ตัวก็คือเป็นน้ำสามก็จะเป็นแบบผ้าพื้น แล้วก็เป็นเสื้อกล้ามนะฮะ10 ตัว พี่นิวอาจจะตีไปสักตกตัวหนึ่งอาจจะประมาณ 20 บาท ประมาณ 11 ตัว พี่นิวให้ไปตัวละ 20 บาท ก็จะเป็น 220 ละ ตรงนี้ประมาณ 23 ตัวนะฮะ อันนี้พี่นิวถือว่าเป็นประมาณน้ำสองแล้วกันนะ คือลายแบบทั่วไปเลย 23 ตัวเป็นน้ำสองอ่ะ อาจจะขายตัวละ 30 บาท อันนี้ก็จะอยู่ที่ 690 แล้วนะ นะกองนี้นะฮะ ก็จะเป็นพวกเสื้อไซส์เล็กๆนะ ลายสวยๆ นะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อไซส์เล็กลายสวยๆ คือ 13 ตัว คือเล็กมาก ก็อาจจะเหมาะกับพวก น้องๆสุภาพสตรีนะฮะ หรือน้องๆผู้ชายที่ตัวเล็กๆเลยนะ แต่อันนี้อาจจะขายได้อยู่ประมาณแบบร้อยต้นๆนะเพราะมันเป็นบางตัวคือเป็นเสื้อเด็ก นะฮะ แต่ก็น่ารักอยู่นะ ถือว่าสภาพงานแล้วก็ลายสวย นะฮะ ตีไปก็อาจจะอยู่ขายเฉลี่ยรวมๆอาจจะ100อ่ะตีไป100 บาท100 100ถึง150อะไรเงี้ยตีไปขายอยู่ที่120 บาทแล้วกันนะ คูณ13 ตัว ก็ 1,560 ไง เนี่ยฮะก็จริงๆใส่ได้นะ เพราะตอนนี้เสื้อผ้าผู้ชายกำลังนิยม เป็น crop นะ แต่ว่าการใส่เสื้อ crop เนี่ยพี่ดิวก็อยากจะแนะนำว่า คือก็ต้องหุ่นดีหน่อยนะฮะ มีแบบกล้าม มีกล้ามท้องเล็กๆเบาๆเนี่ยแล้วก็ใส่กับกางเกงทรงแบบ ทรงใหญ่ๆ พวก baggy ทรงจอร์จ cargo อะไรก็ได้นะ ก็สวยดีเตอร์ๆกำลังอิน หนึ่งตัวทุกคน นะฮะก็จริงๆอ่ะใส่ได้ปะตัวเล็กๆ เพราะตอนนี้เทรนด์แฟชั่นเนี่ยเขากำลัง กลับมานะ เรื่องเสื้อไซส์แบบ sizing แบบไซส์เล็กๆ ใส่พอดีตัวแล้วก็ลอยๆนะฮะ เนี่ยมาก็น่ารักอยู่นะ อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมใส่ได้อะเพื่อนๆทุกคนเพียงแต่ว่าการใส่เสื้อตัวเล็กเนี่ย คือมันจะต้องแบบคือหนึ่งหุ่นต้องดีอะนะ คือหุ่นต้องดี แบบมีแบบ body มี body เล็กน้อย lean lean เนี่ยก็กำลังอยู่เทรนด์นะ เพราะว่าเสื้อผ้ายุคสไตล์ยุคแบบว่า 80 70 กำลัง comeback นะ ต่อไปกรุ๊ปนี้ฮะ10 ตัว 10 ตัวนะ ก็ถือว่าเป็นพวกงานลาย art
ปิกัสโซ งานรุ่นเก่านะฮะอันนี้งานอูสนะ Camel สไตล์ Camel นี่งานวิว งาน art
10 ตัวนี้พี่นิวตีรวมๆนะ อาจจะขายได้คือไม่ได้ต่ำกว่า 500 แน่นอนกลุ่มนี้คือไม่ต่ำกว่า 500 อาจจะเอาขอเป็นกลมๆนะฮะตัวหนึ่งก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ถัวเฉลี่ยกันเนาะ600แล้วกันนะ คูณ 10 6,000 ละ บางตัวอาจจะขายได้มากกว่า600 บางตัวอาจจะขายได้น้อยกว่า 600 แต่ว่าแน่นอนที่สุดไม่ต่ำกว่า 500 บาทแน่นอนกลุ่มนี้นะฮะ กลุ่มนี้นะก็พี่นิวถือว่าเป็นพวก รายงานขายทั่วไป นะทั่วไป อันนี้พี่นิวก็จะตีไว้แบบรวมๆนะฮะ รวมๆก็จะตกตัวหนึ่งก็อาจตีไว้แบบ120อะไรประมาณนี้เนาะ11ตัว นะฮะ กลม120คูณ11ตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,320 บาท ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบงานขายมีทั้งหัวรองนะงานขายทั่วไป มีประมาณ100ตัวก็ตีไปกลมๆคร่าวๆนะจริงๆคือบางตัวอาจจะขายได้แบบ400บางตัวอาจจะขายได้ถึง500หรือ600แต่พี่นิวก็เอาแบบว่าเฉลี่ยกลมๆนะก็คือ100ตัวเนี้ยอาจจะขายได้ ตัวละเฉลี่ยไปเฉลี่ยก็ ตัวละ400แล้วกันนะ100ตัวก็ 40,000 แล้วนะ แล้วก็มาเป็น grouping สุดท้ายนะฮะอันนี้พี่นิวถือว่าขอให้เป็น งาน หัวแบบหัวที่ดีกว่านะฮะคือราคาที่จะขายนะก็ น่าจะเป็นหลักร้อยปลายๆแล้วก็พันกว่าๆนะเนี่ยอันนี้คือเป็นเสื้อวง นะฮะ นี่ก็ feeling คล้ายๆแบบฮาร์เลย์ บิลลี่นะฮะลายนี้ลายท็อปแต่เป็นไซส์ S อันนี้ก็เป็นงานแบบ มอเตอร์ไซค์นะฮะฮาร์เลย์ บัชเชอร์นะฮะสนุปปี้ คันทรีนะฮะ ไบส์นะฮะนี่ลินเนอร์ อันนี้ก็เสื้อน่าจะอันนี้เสื้อ ศิลปิน ลายสเก็ต นี่ก็เสื้อวง นะฮะก็ที่ให้ดูนะ14ตัวนี้พี่นิวถือว่าเป็นงานหัวละกันหัวที่แบบอาจจะไม่ได้หัวเดือดจัดมากนะแต่เป็นงานหัวที่หัวรองที่สามารถขายได้คือหลักพันนะขอตีกลมๆนะฮะไปตัวละพันละกันแต่ว่าบางตัวเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอาจจะขายได้มากกว่า 1,000 นะฮะอาจจะขายได้อยู่ที่ถึงประมาณแบบ 1,500 up อะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ ไซส์ S นะฮะตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณแบบ หลักร้อยไปปลายนะ รวมๆแล้วขอตีเฉลี่ยไปตัวละพันก็14ตัวก็ 14,000 ละนี่ฮะเบ็ดเสร็จนะฮะ
Wow.
ถ้าสมมติว่าขายได้หมดได้แบบอย่างนี้นะฮะโดยกลมๆนะกลมๆคือกำไรนะ กำไรแน่นอน แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะในการขายนะถ้าคุณขายออฟไลน์และซื้อจำนวนเยอะโอเคเราก็อาจจะให้ราคาแบบ ต้นทุน โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะในการเปิดกระสอบ เนี่ยให้ดูเป็นตัวอย่างเหลืออีก2ลูกก็เดี๋ยวทยอยทำคลิปให้ดูนะฮะคลิปหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะทุกคนบ๊ายบาย